ใครที่ถ่ายรูปหรือวิดีโอแต่ไม่ต้องการให้ระบบบันทึกตำแหน่งที่เราถ่ายรูปลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาเราใช้กล้องถ่ายรูปของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ สมมุติผมถ่ายรูปเป็นรูปรถนี่นะครับ ผมกดถ่ายรูปนะครับ หรือว่าวิดีโอก็ได้นะครับเนี่ย กดถ่ายปุ๊บ มันจะได้รูปออกมานะครับเนี่ย แล้ว ในจุดสามจุดนะครับ เขาจะมีคำว่ารายละเอียดนะครับ มันจะบอกนะครับเป็นสถานที่ที่เราถ่ายนะครับ แต่เราไม่ต้องการนะครับ เวลาเราถ่ายรูปหรือวิดีโอนะครับ ไม่ต้องการให้เขาแท็กสถานที่นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวกดกลับไปนะครับ เวลาเพื่อนๆเข้ามาที่กล้องถ่ายรูปของเพื่อนนี่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่รูปฟันเฟืองก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับไปโยกสวิตช์ปิดนะครับ หัวข้อนี้นะครับ แท็กสถานที่นะครับ ให้เพื่อนโยกสวิตช์ปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อีกหนึ่งทีนะครับ กดออกก่อนนะครับ เข้าไปที่กล้องถ่ายรูปใหม่นะครับ จะถ่าย ถ่ายรูปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ จุดสามจุดนะครับ รายละเอียดนะครับ นี่นะครับ จะไม่มีสถานที่นะครับ แท็กนะครับ เวลาเราถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอนะครับ เท่านี้นะครับ วิธีการยกเลิกนะครับ การแท็กสถานที่นะครับ เวลาเราถ่ายรูปกับวิดีโอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้ว ทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ